เริ่มแล้วนะคะ เนื้อหาวันนี้ค่ะนักเรียนขา Today lesson is not past, not past, not past. เอาแค่คำว่า past ก่อน สัปดาห์ที่แล้วคุณนุชสอนแล้ว past หมายถึงอดีต พูดถึงอดีตนึกถึงกริยาช่องที่ 2 แต่วันนี้คุณนุชไม่ได้สอน past เฉยๆค่ะ คุณนุชสอน not past, not past. Not แปลว่าไม่นักเรียนรู้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้น not past แปลว่าไม่ในอดีต หมายถึงปฏิเสธในอดีตนั่นเองค่ะเรียนมาดูโครงสร้าง เมื่อไหร่คุณนุชพูดถึง not past ให้นักเรียนนึกถึงปฏิเสธในอดีต ปฏิเสธในอดีต พูดถึงปฏิเสธในอดีต นึกถึง didn't verb one, didn't verb one, didn't verb one ตัวเดียวเท่านั้นค่ะ นึกถึง didn't verb one ไม่ใช่ verb two นะคะ หลายคนเจอ past past หมายถึงอดีต พูดถึงอดีตนึกถึงกริยาช่องที่ 2 ถูกต้องค่ะ ถ้าเป็น past เฉยๆ นึกถึงกริยาช่องที่ 2 แต่เมื่อไหร่เป็น not past เป็นปฏิเสธในอดีต เราจะนึกถึงคำเดียวเท่านั้นคือคำว่า didn't verb one, didn't verb one, didn't verb one ยกตัวอย่างเช่น ตัวอย่างเช่น อ่ะ I sit on the chair. I sit on the chair. ฉันนั่งบนเก้าอี้ ฉันนั่งบนเก้าอี้ แต่คุณรุตบอกว่าประโยคนี้เป็น not past. Not past แปลว่าเป็นปฏิเสธในอดีต แสดงว่าประโยคนี้คุณนุชต้องการหมายถึงว่า ฉันไม่ได้นั่งเก้าอี้ในอดีตแล้วค่ะ ฉันไม่ได้นั่งเก้าอี้ในอดีตแล้ว มาดูนะ ไม่ได้นั่งเก้าอี้ คุณนุชบอกว่า not past หมายถึงปฏิเสธในอดีต พูดถึงปฏิเสธในอดีต นึกถึง didn't verb one, didn't verb one เท่านั้น เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้จะกลายเป็น I didn't verb one จาก sit ต้องเปลี่ยนเป็น sat ไหมคะ เป็นช่องที่สองไหม ไม่เปลี่ยนนะ จาก sit ก็ยังคงเป็น sit เพราะฉะนั้น not past ง่ายมาก นึกถึง didn't verb one กลายเป็น I didn't sit on the chair. I didn't sit on the chair. ฉันไม่ได้นั่งบนเก้าอี้ในอดีตแล้วค่ะ มาดูอีกสักหนึ่งตัวอย่าง ไม่ยากนะ วันนี้คุณนุชถึงบอกว่าทำไมคุณนุชถึงโม้ได้ มันไม่ยากค่ะ มาดู Billy Billy dance on the floor. Billy dance on the floor. Billy เต้นบนเวที แต่ครูนุชบอกว่าประโยคนี้เป็น not past เป็นปฏิเสธในอดีต ปฏิเสธในอดีตนึกถึงคำเดียวเท่านั้นคือ didn't verb one ถ้าประโยคนี้คุณนุชอยากจะบอกแสดงว่าคุณนุชต้องการสื่อว่าบิลลี่ไม่ได้เต้นบนเวทีในอดีตแล้วค่ะ บิลลี่ไม่ได้เต้นบนเวทีในอดีตแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นนึกถึงคำเดียวเท่านั้น didn't verb one ประโยคนี้ถ้าเป็น not past จะเขียนได้ว่า Billy didn't dance on the floor. Billy didn't dance on the floor. Billy ไม่ได้เต้นบนเวทีในอดีตแล้วค่ะ โอเคนะคะ โครงสร้างนี้ใครมีคำถามไหมลูก ผ่านไหมจ๊ะ ได้ไหมได้ไหม
ผ่านครับ
ผ่านครับง่ายไหม not past นึกถึงอะไรเท่านั้นตอบคุณนุชเปิดไมค์ตอบคุณนุชค่ะ พูดถึง not past นึกถึงปฏิเสธในอดีต พูดถึงปฏิเสธในอดีต นึกถึงคำเดียวเท่านั้นคือคำว่า didn't verb one จำไว้นะคะ คุณนุชบอกว่า not past ให้นึกถึง didn't verb one didn't verb one ง่ายค่ะ โครงสร้างนี้ง่าย เพราะฉะนั้นมาดูข้อสอบ คุณนุชเรียกมันว่าข้อสอบได้เลยเนาะ ใบงานอ่ะก่อนที่จะไปข้อสอบมาดูคำว่า be ก่อน ไม่มีในข้อสอบอยู่แล้วนะคำว่า be เอ้า บางคนสงสัยครูครับ แล้วคำว่า be ผมจะใช้อะไรดี didn't is didn't am didn't are หรือเปล่า ไม่ใช่ค่ะ ถ้าเป็นคำว่า be อยู่ใน past นะ อยู่ใน not past เราจะใช้คำว่า didn't be ค่ะ didn't be ไม่ต้อง didn't is didn't am didn't are นะคะ เราจะใช้อยู่ตัวเดียวเท่านั้นคือคำว่า didn't be โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นมาดู exercise 1 แบบฝึกหัดที่ 1 หรือว่าข้อสอบข้อที่ 1 นั่นเองค่ะ มา ข้อ 1 เท่านั้น มีข้อเดียวเท่านั้น ข้อสอบโครงสร้าง not past มาดูค่ะ not past นะ โครงสร้าง not past นึกถึง didn't verb one not past หมายถึงปฏิเสธในอดีต พูดถึงปฏิเสธในอดีต นึกถึงคำเดียวเท่านั้นคือคำว่า didn't didn't แล้วตามด้วย verb ช่องที่ 1 มาดูข้อสอบค่ะ พลอย go to England พลอยไปประเทศอังกฤษ แต่บอกว่าเป็น not past แสดงว่าเป็นปฏิเสธในอดีต แสดงว่าเขาต้องการบอกว่าพลอยไม่ได้ไปอังกฤษในอดีตแล้วค่ะ พลอยไม่ได้ไปอังกฤษในอดีต เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไรดีคะ พลอยอะไรดีคะ เปิดไมค์ตอบสิจ้าพลอยอะไรดี พลอยอะไรดีลูก
Didn't ครับ
Didn't อะไร Didn't เฉยๆไม่ได้นะ Didn't อะไรจ๊ะ พลอย didn't อะไรลูก Didn't verb one didn't เก่งมากค่ะธีรพัฒน์เยี่ยมมาก
Didn't go ครับ
เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งเป็นคะแนนสอบนะ เหมือนข้อสอบข้อหนึ่งอย่างนี้ละกันค่ะอ่ะคุณรุ้ใช้คำว่าข้อสอบข้อที่หนึ่งจะตอบว่าโครงสร้าง not past คือปฏิเสธในอดีต พูดถึงปฏิเสธในอดีตนึกถึงคำเดียวเท่านั้นคือ didn't verb one didn't และตามด้วยกริยาช่องที่หนึ่งข้อนี้เขาบอกว่าพลอย go to England กิริยาคือคำว่า go อยู่ใน verb หนึ่งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นข้อนี้จะตอบได้ว่าพลอย didn't go to England ค่ะ พลอย didn't go to England นี่คือข้อที่หนึ่งผ่านนะคะ ไม่เขียนให้ดูนะ เพราะมันคือข้อสอบ <laughs> มันคือคะแนนสอบนะ คุณนุชไม่เขียนตรงนี้ให้ดูนะ แต่นักเรียนเขียนเองนะคะพลอย didn't go to England ค่ะ ข้อที่หนึ่งผ่านนะจ๊ะ ไปต่อ โครงสร้างแรกผ่านได้หรือยังลูก วันนี้มีสามโครงสร้าง โครงสร้างแรกผ่านได้หรือยังคะ
ผ่านครับ
ผ่านได้เปล่า not past หมายถึงปฏิเสธในอดีต พูดถึงปฏิเสธในอดีตนึกถึงคำเดียวเท่านั้นคือ didn't verb one didn't verb one นะคะ ไปต่อวันนี้โครงสร้างที่สอนสอนสอนว่ะสองที่คุณนุชต้องการจะสอนค่ะ เป็นโครงสร้างคำนี้ค่ะ พูดในใจก็ได้ หรือใครจะพูดออกไมค์ก็ได้ค่ะ โครงสร้าง future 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 นะ future future แปลว่าอนาคตค่ะนักเรียนค่ะมาแล้วค่ะ ปัจจุบันอดีตมีอนาคตแล้ว future แปลว่าอนาคตนะจ๊ะมาดูนะคะ โครงสร้าง future พูดถึง future นะ future หมายถึงอนาคต พูดถึงอนาคต นึกถึงคำนี้เท่านั้นค่ะ will verb one will verb one will verb one อีกครั้งค่ะ วันนี้โครงสร้างที่สองของวันนี้ที่คุณนุชสอน โครงสร้าง future future หมายถึงอนาคต พูดถึงอนาคต นึกถึง will verb one will verb one will verb one ยกตัวอย่างเช่น He go to Japan. He go to Japan. เขาไปญี่ปุ่นค่ะ เขาไปญี่ปุ่น เป็นอนาคตครูนุชบอกว่าเป็น future future หมายถึงอนาคต แสดงว่าเขาจะไปญี่ปุ่นในอนาคตถูกไหมคะ เขาจะไปญี่ปุ่นในอนาคต พูดถึง future แปลว่าอนาคต พูดถึงอนาคตนึกถึง will verb one will verb one เพราะฉะนั้นเขาจะไปญี่ปุ่นในอนาคต ตอบได้ว่า He will go to Japan. He will go to Japan. พอได้ไหมคะ ไปดูที่ตัวอย่างที่สองค่ะ วันนี้ไม่ยาก วันนี้ไม่ยาก ไม่มีกฎ ไม่มีอะไรเลย จำแล้วเอาไปใช้อย่างเดียว มาดูค่ะ They study Chinese. They study Chinese. พวกเขาเรียนภาษาจีน พวกเขาเรียนภาษาจีน เหมือนที่คุณนุชถามเมื่อกี้ แต่โครงสร้างนี้เป็น future future หมายถึงอนาคต พูดถึงอนาคต นึกถึง will verb one will verb one จำไว้นะคะ พูดถึงอนาคตนะ future หมายถึงอนาคต พูดถึงอนาคตนึกถึง will verb one จะในอนาคต พวกเขาจะเรียนภาษาจีนในอนาคตค่ะ พวกเขาจะเรียนภาษาจีนในอนาคต future อนาคต พูดถึงอนาคตนึกถึง will verb one ข้อนี้ตอบว่า They will study Chinese. They will study Chinese. พวกเขาจะเรียนภาษาจีนในอนาคต โครงสร้าง future ผ่านไหมคะ ผ่านไหมลูก ได้เปล่า พอได้เปล่า
ได้ครับ
ได้ครับ เยี่ยมมาก ขออนุญาตตอบคุณได้หนึ่งนะคะ คุณได้ไปต่อคำว่า be เหมือนกันเลยมาต่อที่คำว่า be คำว่า be ถ้าอยู่ในโครงสร้าง future อนาคต เรารู้แล้วว่าใช้ will verb one อ้าวครูครับ verb one ของคำว่า be มีตั้ง 3 ตัว is am are ใช่หรือไม่ใช้ will is will am will are แยกกันไหมครับ ไม่ใช่ค่ะ ถ้าเป็นคำว่า be เราจะใช้คำว่า will be will be ถ้าเรียนเคยได้ยินประโยคนี้ค่ะ I will be a teacher ฉันจะเป็นคุณครูในอนาคต I will be a doctor ฉันจะเป็นคุณหมอในอนาคต ถูกไหมคะคำว่า be แปลว่าเป็น ถูกไหมเป็นนะ เพราะฉะนั้นถ้าเจอคำว่า be ในโครงสร้าง future will verb one ไม่ต้องใช้ will is will am will are ให้สับสน ใช้คำเดียวเลยค่ะ ใช้ will be โอเคนะคะ ไปต่อที่ exercise 1 ข้อที่ 2 กับข้อที่ 3 ไปดูข้อ 2 กับข้อ 3 มันคือข้อสอบนั่นแหละ ข้อสอบข้อ 2 กับข้อสอบข้อ 3 อยู่ในโครงสร้างของ future ข้อสอบข้อ 2 ข้อ 3 อยู่ในโครงสร้างของ future future หมายถึงอนาคต พูดถึงอนาคตนึกถึง will verb one will verb one ย้ำอีกครั้งคุณนุชเขียนให้ดูให้เห็นชัดเจนนักเรียนจะได้ตอบข้อสอบได้นะคะ will verb one future หมายถึงอนาคต พูดถึงอนาคตนึกถึง will ตามด้วย verb ช่องที่ 1 คือ verb ที่เขากำหนดให้มาค่ะ เพราะฉะนั้นข้อที่ 2 ข้อสอบข้อที่ 2 choice เอ้ย choice นะคำถามมีอยู่ว่า ข้อสอบมีอยู่ว่า Bob play football tomorrow. Bob play football tomorrow. Bob เล่นฟุตบอลพรุ่งนี้ แสดงว่าเป็น future เป็นอนาคต พูดถึงอนาคตนึกถึง will verb one แสดงว่าประโยคนี้เขาต้องการบอกว่าบ๊อบจะเล่นฟุตบอลวันพรุ่งนี้ค่ะเรียนค่ะบ๊อบจะเล่นฟุตบอลวันพรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นข้อที่ 2 ตอบว่าบ๊อบอะไรดีคะบ๊อบอะไรดี
Bob will play.
Bob will ครับ
Bob will will อะไรจ้า will อะไร will อะไร
Will play ครับ
Yes ถูกต้องค่ะ excellent เยี่ยมมาก
Will play
ข้อที่ 2 จะตอบว่าข้อสอบข้อ 2 จะตอบว่า Bob will play football tomorrow ถูกต้องค่ะ Bob will play football tomorrow เยี่ยมมากค่ะ ได้แล้วนะ2คะแนนแน่นอน ปิ๊งปิ๊งต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ ขออนุญาตไปไวข้อที่ 3 ค่ะ We visit grandparents next year. We visit grandparents next year. พวกเราเยี่ยมค่ะ visit แปลว่าเยี่ยมเยือน grandparents แปลว่าปู่ย่าตายายค่ะ คือคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย next year แปลว่าปีต่อไป หมายความว่าพวกเราจะไปเยี่ยมคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย ในปีหน้า ในปีถัดไป เพราะฉะนั้นเป็นอนาคต เป็น future future หมายถึงอนาคต พูดถึงอนาคตนึกถึง will verb one will verb one เพราะฉะนั้นประโยคนี้พวกเราจะไปเยี่ยม คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายปีหน้า จะใช้ we อะไรคะ We visit grandparents next year จะใช้ we อะไรดีคะ ข้อที่ 3 we อะไรดี
We will visit ครับ
We will visit ถูกต้องค่ะ ข้อที่ 3 จะตอบว่า we will visit grandparents next year พวกเราจะไปเยี่ยมคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายในปีหน้า เก่งมากค่ะ ได้แล้วนะ 3 คะแนน ปิ๊งปิ๊งโครงสร้าง future ผ่านได้ไหมคะ ผ่านได้ไหมลูก โครงสร้าง future ผ่านได้ป่ะจ้า
ผ่านเลยครับ
ผ่านเลยครับ
ผ่านนะครับ
ง่ายแล้วล่ะที่รัก นี่คือโครงสร้างสุดท้าย โครงสร้างสุดท้ายที่เราจะเรียนวันนี้ เห็นไหมคุณนุชใช้เวลาสอนไม่ถึง 10 นาทีเลย โม้มาเป็นชั่วโมงสอนไม่ถึง 10 นาทีเยี่ยมมากนะคะอ่ะ Today lesson เนื้อหาสุดท้ายวันนี้ เป็นโครงสร้าง not future not future not future เรารู้แล้ว future หมายถึงอนาคต พูดถึงอนาคตนึกถึง will verb one ตอนนี้โครงสร้าง not future หมายถึงโครงสร้างปฏิเสธในอนาคตค่ะ จะไม่นั่นเอง not future หมายถึงปฏิเสธในอนาคต พูดถึงปฏิเสธในอนาคต นึกถึงคำนี้ค่ะ Won't verb one won't verb one won't verb one ไปค่ะ ตัวอย่างเช่น She eat noodles tomorrow. She eat noodles tomorrow. She แปลว่าหล่อน eat แปลว่ากิน noodles แปลว่าก๋วยเตี๋ยว tomorrow แปลว่าพรุ่งนี้ เป็นโครงสร้างของ not future ปฏิเสธในอนาคต แสดงว่าคนนี้หล่อนคนนี้ตั้งปฏิฐานกับตัวเองเลย คือวันนี้อาจจะกินเยอะแล้วก๋วยเตี๋ยวนะ นางตั้งปฏิฐานกับตัวเองเลยว่าวันพรุ่งนี้ ฉันจะไม่กินก๋วยเตี๋ยวเด็ดขาดค่ะ ฉันจะไม่กินก๋วยเตี๋ยวเด็ดขาดค่ะ เป็น not future เป็นปฏิเสธในอนาคต เพราะฉะนั้นบอกว่า not future คือปฏิเสธในอนาคต พูดถึงปฏิเสธในอนาคตนึกถึงคำเดียวเท่านั้นคือ won't verb one won't verb one won't verb one เพราะฉะนั้นหล่อนจะไม่กินก๋วยเตี๋ยววันพรุ่งนี้ค่ะ ใช้ she อะไรดีคะ ใช้ she อะไรดี
She won't eat ครับ
She won't eat noodles tomorrow ค่ะ หรือว่า she won't eat noodles tomorrow ก็ได้ค่ะ She won't eat noodles tomorrow ถูกต้องค่ะ หล่อนจะไม่กินก๋วยเตี๋ยววันพรุ่งนี้ค่ะ เป็นปฏิเสธในอนาคตนะคะ มาดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างค่ะ ตึง ตึง ตึงค่ะ ว้าว อ่ะ อีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ Jim and Joseph Jim and Joseph go to party next week. Jim and Joseph go to party next week.
Jim and Joseph ไปปาร์ตี้ ไปงานเลี้ยงนะคะ ปาร์ตี้แปลว่างานเลี้ยงเนาะ ไปงานเลี้ยง next week แต่ครูบอกว่าโครงสร้างนี้อยู่ในรูปแบบของ not future not future แปลว่าปฏิเสธในอนาคต พูดถึงปฏิเสธในอนาคต นึกถึง won't verb one won't verb one มาแปลประโยคนี้ค่ะ Jim and Joseph ไปงานเลี้ยงสัปดาห์หน้า ถ้าเป็นปฏิเสธในอนาคตแสดงว่าเขาจะไม่ไปถูกไหมคะ กลายเป็น Jim and Joseph จะไม่ไปงานเลี้ยงสัปดาห์หน้าค่ะ Jim and Joseph จะไม่ไปงานเลี้ยงสัปดาห์หน้าใช้ Jim and Joseph อะไรดีคะ Jim and Joseph
Jim and Joseph won't go ครับ
won't go ถูกต้องค่ะ กลายเป็น Jim and Joseph won't go to party next week จิมกับโจเซฟจะไม่ไปปาร์ตี้สัปดาห์หน้า เพราะฉะนั้นวันนี้ easy easy และ easy ค่ะ ข้อสอบ ข้อที่ อ้าว มีคำว่า be ด้วย คำว่า be นะคะ ขออนุญาตถอดแว่นตาแป๊บหนึ่งนะแสบตาอ่ะคำว่า be อีกแล้วครูครับ won't verb one เนี่ยใช้ won't is won't am won't are ไหมไม่ต้องค่ะ ถ้าเป็นคำว่า be เราจะใช้คำว่า won't be คำเดียวเท่านั้นค่ะเรียนคะ won't be คำเดียวเท่านั้นนะอ่ะไปต่อ ข้อสอบของเรา ข้อที่ 4 และข้อที่ 5จากที่รักขาข้อ 4 และข้อ 5ครูไม่อยากให้เรียนเยอะเนาะเดี๋ยวเรียนจะปวดหัวนะคะ หลายวิชาและเห็นใบงานน่ากลัวมากอ่ะมาค่ะ ข้อสอบข้อ 4 และข้อ 5 เป็นโครงสร้าง not future ย้ำอีกครั้ง not future หมายถึงปฏิเสธในอดีต พูดถึงปฏิเสธในอดีต นึกถึงคำนี้ค่ะ won't verb one won't verb one ค่ะ มาดูข้อสอบของเรา มาดูข้อสอบของเรา ข้อที่ 4 อ้าวทำไมข้อสอบคุณนุชซ้ำในข้อสอบนักเรียนเป็นข้อแบบนี้ไหมลูก คุณนุชลืมแก้แน่เลยอะข้อสอบข้อ 4 ข้อ 5 ของเรียนเป็นบ๊อบกับวีเหมือนกันไหมคะ
แก้ไข
เหมือนกันค่ะ
เหมือนกันค่ะ
อ๋อ เหมือนกันแสดงว่าคุณนุชไม่ได้แก้ไขไม่เป็นไรค่ะ แค่โครงสร้างมันเปลี่ยนแสดงว่าลืมจริง ๆ นะเนี่ย not future ค่ะเรียนค่ะ not future มาที่ประโยคเดิมเมื่อกี้ไม่เป็นไรนะคะ ถือว่าได้ฟรีไปแต่โครงสร้างไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ใครตอบเหมือนข้อ 3 ข้อ 4 แสดงว่าผิดแน่นอนนะอ่ะ Bob play football tomorrow แต่โครงสร้างอยู่ใน not future แสดงว่าปฏิเสธในอนาคต แสดงว่าบ๊อบจะไม่เล่นฟุตบอลค่ะ วันพรุ่งนี้ฝนอาจจะตกบ๊อบจะไม่เล่นฟุตบอลวันพรุ่งนี้ จะใช้บ๊อบอะไรดีคะ not future ค่ะ นึกถึง won't verb one ข้อนี้ข้อที่ 4 ตอบว่าอะไรดี
Bob won't play.
Bob won't play ค่ะ Bob won't play football tomorrow. Bob won't play football tomorrow. ง่ายไหมจ๊ะ ง่ายนะ ไปต่อข้อที่ 5 ค่ะ We visit grandparents next year. อีกแล้วค่ะ พวกเราจะไม่ไปเยี่ยมปู่ย่าปีหน้านะ อาจจะไปปีนี้เลย ปีหน้าไม่ไปแล้วนะ ปีนี้อาจจะไปแต่ปีหน้าไม่ไปแล้วนะ เป็นโครงสร้างของ not future ค่ะ ปฏิเสธในอนาคต พูดถึงปฏิเสธในอนาคตนึกถึง won't verb one ข้อนี้ตอบ we อะไรดีคะ we อะไรดีจ๊ะ we อะไรดี
We won't visit ครับ
We won't visit ค่ะ We won't visit grandparents next year. 5 ข้อ ว้าว goodbye แล้วอ่ะโครงสร้างวันนี้ง่ายมากๆ ง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากสอนแค่ 18 นาที เพราะครูเริ่มสอนเนื้อหาที่ 10 โมงสอนแค่ 18 นาที นักเรียนเข้าใจลึกซึ้งง่ายมาก เพราะวันนี้ไม่มีตัวเลือกอื่นเลย ไม่มีกฎไม่มีอะไรเลย แต่สัปดาห์หน้ามีแน่นอนนะคะ เดี๋ยวคุณนุชจะลงไฟล์นี้ให้เลยเนาะ แต่ว่าตอนนี้ขออนุญาตทบทวนอีกครั้งค่ะ เนื้อหาวันนี้คุณนุชสอนย้ำไปแล้ว ย้ำไปแล้ว วันนี้สอน not past not past not past หมายถึงปฏิเสธในอดีต พูดถึงปฏิเสธในอดีต นึกถึง didn't verb one didn't verb one ยกตัวอย่างเช่น I sit on the chair ฉันนั่งเก้าอี้ แต่เป็น not past เป็นปฏิเสธในอดีต จะหมายความว่าฉันไม่ได้นั่งเก้าอี้ในอดีต เราจะใช้ I not past นึกถึง didn't verb one จะใช้ I didn't sit on the chair ฉันไม่ได้นั่งเก้าอี้ในอดีต โอเคนะคะ ไปโครงสร้างต่อไป ไปโครงสร้างต่อไป คุณนุชสอนนอกจากจะสอน not past แล้ววันนี้คุณนุชสอน future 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 นะ future พูดถึง future นะ future หมายถึงอนาคต พูดถึงอนาคตนึกถึง will verb one will verb one ใช้ยังไงยกตัวอย่างเช่น He go to Japan โครงสร้างนี้อยู่ใน future เป็นอนาคตแสดงว่า he จะไปญี่ปุ่นค่ะ เขาจะไปญี่ปุ่น เพราะมันเป็นอนาคตถูกไหมเขาจะไปญี่ปุ่นในอนาคต future หมายถึงอนาคต พูดถึงอนาคตนึกถึง will verb one เพราะฉะนั้นประโยคนี้ต้องกลายเป็น he will go to Japan ค่ะ ถ้าเป็นโครงสร้าง future จะกลายเป็น he will go to Japan แปลว่าเขาจะไปญี่ปุ่นในอนาคตค่ะ นอกจากโครงสร้าง future แล้ว วันนี้โครงสร้างสุดท้ายที่ครูนุชสอนเป็นโครงสร้างของ not future not future แปลว่า not future หมายถึงปฏิเสธในอนาคต พูดถึงปฏิเสธในอนาคต นึกถึง won't verb one won't verb one won't verb one ตัวอย่างเช่น She eat noodles tomorrow โครงสร้างนี้อยู่ใน not future เป็นปฏิเสธในอนาคต นั่นแสดงว่าประโยคนี้เขาต้องการสื่อความหมายว่าหล่อนจะไม่กินก๋วยเตี๋ยววันพรุ่งนี้ค่ะ เพราะเป็น not future ปฏิเสธในอนาคตคือจะไม่ ถูกไหมคะ จะไม่ หล่อนจะไม่กินก๋วยเตี๋ยวในวันพรุ่งนี้ not future หมายถึงปฏิเสธในอนาคต นึกถึงคำเดียวเท่านั้นคือ won't verb one ใช้ประโยคนี้จะตอบว่า she won't eat ถูกค่ะ She won't eat noodles tomorrow. She won't eat noodles tomorrow. โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นการนำเสนอเนื้อหาวันนี้ ก็มีเพียงเท่านี้ ครูนุชขออนุญาตบันทึกภาพเพื่อรายงานท่านผู้อำนวยการและท่านรองผู้อำนวยการแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ขออนุญาตนะจ๊ะ มีโครงสร้าง มีตัวอย่าง มีแบบฝึกหัด เอาไว้ โอเคค่ะ มี3เรื่องนะคะ โอเค ไม่เยอะละกันนะ วันนี้ขออนุญาตใส่จอนักเรียนเลย ถ่ายรูปด้วย จาก 22 คนตอนนี้เหลือ 18 คนไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร ยินดี ยินดีที่เรียนยังอยู่นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นระหว่างนี้นะที่ยังไม่หมดเวลาครูนุชจะ search ตัวอย่างการเขียนคำคมเผื่อระหว่างนี้ 10 โมงครึ่งจนถึง 11 โมงจนถึงเที่ยงครูนุชหวังว่าครูนุชจะได้รับข้อความทางแชทของการส่งการประกวดเข้าแข่งขันของระดับม.3 นะคะ ระหว่างนี้งั้นเดี๋ยวคุณนุชขออนุญาตบันทึกวิดีโอการสอนที่จบหน้านี้เพียงเท่านี้ก่อนนะ เพื่อให้เพื่อนๆจะได้ไปดูว่าคุณนุชไร้สาระนะคะโอเคสำหรับเนื้อหาวันนี้นะคะ คุณนุชก็มีเพียงเท่านี้เนาะขออนุญาตจบการบันทึกการสอนของวันนี้เพียงเท่านี้นะคะ See you again next week นะคะ เจอกันสัปดาห์หน้ากับอีก 5 ข้อ เจอกันสัปดาห์หน้ากับอีก 5 ข้อ ซึ่งอีก 5 ข้อก็ยังเป็นข้อสอบเหมือนเดิมนะคะ ย้ำอีกครั้ง เนื้อหาวิชาภาษาอังกฤษ 1 เดือนนี้ จะเป็นใบงาน 1 ใบหน้าหลังมีทั้งหมด 20 ข้อ ครูนุชไม่มีข้อสอบ แต่ใบงานนี้ถือเป็นคะแนนสอบนะคะ ห้ามหาย ห้ามขาด ห้ามฉีกขาด ห้ามน้องเล่น ห้ามเปียกฝน ห้ามเปียกน้ำ ห้ามอื่นใด กรุณานำมาส่งในตอนเปิดเทอมอีกครั้ง เปิดเรียนอีกครั้งหนึ่งในเดือนหน้านะคะโอเค see you again next week goodbye ขออนุญาตปิดการบันทึกก่อน
Thank you, teacher.